อันนี้ก็ถามว่าโทษมันก็มีโทษ
มันก็มีโทษ
แต่ว่าไม่ถึงกับจำคุกตลอดชีวิตประหารชีวิตเลย
อืมอืมอืม
เพราะแค่รับจ้างถือว่าเป็นกรรมกร
อา ครับ
แต่อีกคนหนึ่งไม่ได้แตะต้องยาอะไรอย่างเลยสั่งอย่างเดียว
สั่งอย่างเดียวโทรสั่งไลน์สั่ง
โทรสั่งเอาเงินโอนนั่นนี่นะไอ้นี่เป็นรับยาเนี่ย
เออ
ถึงแม้ไม่อยู่กับนี้แต่ถือว่าเป็นผู้สั่งการโทษถึงประหารชีวิต
อืม โอ
เพราะนั้นโทษเนี่ยแรงถึงประหารชีวิตแต่
้ ครับ
ดูจากพฤติการแห่งการกระทำผิด
อืม
แล้วถามว่าใครจะไปดูพฤติการเป็นภาระของเจ้าหน้าที่
ครับ
ที่จะต้องดูพฤติการถามว่ายากไหมมันก็ยากถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่าย
อืม
อย่างกรณีอย่างรายย่อยเนี่ย สมมติว่าซื้อขายยาเสพติดกันนะครับแล้วงานการไม่ทำเลย
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปมาไปมาแต่ว่ามีเงินใช้ทุกวัน
เออ
ไปดู statement เงินเข้าวันละ400 500 อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นผู้จำหน่าย
เออ เออ อืม
มันดูหลายๆอย่าง
ครับ
ดูจากบัญชีด้วยดูจากพฤติการด้วย
ครับ
ดูจากอาชีพการทำมาหากินด้วย
อืม
ไม่ทำแล้วที่อย่างแล้วมีเงินใช้อย่างเงี้ยถ้าเป็นรายย่อยนะ
ครับครับงั้นแสดงว่าเรื่องของตัวกฎหมายฉบับใหม่ที่เกิดขึ้นมานี้นั้น